เรื่องราวเกี่ยวกับอาหารสุขภาพอนามัยในวันนี้ ผมก็จะเสนอเรื่องของต้นมันปู ยอดผักหลังบ้าน คือนี้หมายถึงหลังบ้านผมนะครับ ส่วนบ้านใครจะปลูกมีที่หน้าบ้านข้างบ้าน อันนี้ก็ตามสะดวกนะครับ ถ้ามีไว้สักต้นหนึ่งก็ดีเลย มันปูเป็นพืชยืนต้นพื้นถิ่นของภาคใต้ ชอบความชื้นสูง แต่ปลูกในที่ราบเชิงเขาก็ดี มีความสูงได้ถึง สิบห้า เมตร อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ เผลอแป๊บเดียวไม่ได้ตัดยอดสูงขึ้นไปเกือบถึงหลังคาบ้าน เป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาได้ดี แล้วยังสามารถกินยอดได้ด้วย ผมไปเจอข้อมูลจากตำราหนึ่งบอกไว้ว่า รากและต้นมันปู ต้มเป็นยา มีสรรพคุณแก้ร้อนในและบำรุงร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม ใบอ่อนและยอดอ่อนเมื่อนำมาเป็นผักประโยชน์โดยตรงคือ สร้างอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ต่อต้านการเกิดมะเร็ง มีคุณค่าสารอาหารที่สำคัญ ได้แต่เบต้าแคโรทีน ห้าพันหกร้อยสี่สิบหก ไมโครกรัม เส้นใยอาหารในวงเล็บไฟเบอร์ สิบหกจุดเจ็ด กรัม วิตามิน เอ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไมโครกรัม คาร์โบไฮเดรต ยี่สิบห้าจุดสอง กรัม จะเห็นได้ว่าต้นมันปูนี้มีประโยชน์มากในแง่ของอาหารและยาด้วยนะครับ ต้นมันปูที่เห็นกิ่งสูงๆนี้ เมื่อเราจะเก็บยอดมากิน ก็ตัดกิ่งลงมาเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นอะไร ตัดให้เตี้ยตามที่เราต้องการ แล้วเราก็มาเก็บยอดมันปูกัน ใบมันปูที่เราเก็บมากินนั้น เก็บได้จนถึงยอดอ่อนที่มีสีเขียวอ่อนๆนะครับ จนกระทั่งถึงบนยอดที่มีสีม่วงๆนิดๆนึง รสชาติก็จะมันๆอมฝาดสักเล็กน้อย เมื่อเราเก็บมาได้จนพอใจแล้วก็นำมาล้าง อาจจะมีการคัดแยกใบที่มันแก่มากไปนิดนึงออกไปบ้าง เมื่อล้างทำความสะอาดดีแล้ว ก็เตรียมจัดขึ้นโต๊ะอาหารได้เลย สำหรับวันนี้ผมก็มีพิเศษ คือไปดูต้นมะกอกที่ตัดเอาไว้ มะกอกต้นนี้อยู่หน้าบ้านครับ กำลังแตกยอดอ่อนใหม่ๆเลย ก็เก็บมากินเป็นมื้อเย็นร่วมกับยอดมันปู ยอดมะกอกนี้ก็จะมีรสเปรี้ยวอมฝาดเล็กน้อย อร่อยดีมากครับ พืชผักพวกนี้เหมาะมากที่จะกินกับพวกแกงเผ็ดต่างๆ และพวกหลนต่างๆนี้เหมาะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหลนปูเค็ม หลนปูม้า หลนกุ้งสด หลนเต้าเจี้ยว หลนปลาอินทรีเค็ม หลนปลาร้า หรือแม้กระทั่งหลนกะปิ ซึ่งบางทีเรียกว่ากะปิคั่ว ซึ่งเดี๋ยวนี้หากินตามร้านไม่ได้เลยนะครับ หรือเป็นอาหารเหนืออย่างน้ำพริกอ่องนี้ก็แกล้มได้ดีครับ ไปโต๊ะอาหารเย็นเลยดีกว่าครับ วันนี้มีแกงไตปลา มีโคนปีกไก่ทอด ซึ่งแกงไตปลานี้ก็จะมีผักแกล้มคือยอดมันปูกับยอดมะกอก แถมด้วยมะเขืออ่อนอีกสองลูก แค่นี้ก็ต้องอดใจไม่ให้ตักข้าวเพิ่มแล้วล่ะครับ แค่นี้ก็เป็นอาหารเย็นที่มีความอร่อย มีประโยชน์ตามสมควรทีเดียว ต้นมันปูนี้เมื่อตัดยอดแล้วรดน้ำไว้ สักไม่เกินสองสัปดาห์ก็สามารถจะเก็บยอดกินได้อีก หากสามารถปลูกไว้ได้ก็จะมีประโยชน์มาก เป็นยอดผักหลังบ้านเลยทีเดียว และยังเป็นพืชผักที่เก็บกินได้ตลอดปี เป็นผักปลอดสารพิษ ซึ่งดีต่อสุขภาพอนามัยของเรา และผมก็ขอจบเรื่องของต้นมันปู ยอดผักหลังบ้านไว้เพียงเท่านี้ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ